วันที่ 22 พฤษภาคมนี้นะคะ ชาวกรุงเทพมหานครอย่าลืมนะคะ ไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะ ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกรุงเทพมหานคร ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร และผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ ในวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่นะคะ และก็อย่าลืมเตรียมหลักฐานที่ใช้ในการแสดงตนในการลงคะแนนเลือกตั้ง อย่างเช่น บัตรประจำตัวประชาชน บัตรหรือหลักฐานอื่นๆ อื่นใดก็ตามนะคะของทางราชการ หรือหน่วยงานของรัฐออกให้ที่มีรูปถ่าย แล้วก็มีเลขประจำตัวประชาชน อย่างเช่นใบขับขี่ก็ได้ หรือจะเป็นหนังสือเดินทางก็ได้นะคะ โดยสามารถตรวจสอบข้อมูลผู้สมัคร และนโยบายของผู้สมัครรับเลือกตั้ง ตรวจสอบข้อมูลการใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สอบถามได้นะคะ โทรศัพท์สายด่วน 1444 นะคะ 1444 นะคะ ทุกคำถามมีคำตอบค่ะ ทุกคำตอบเราติดตามด้วยความใส่ใจนะคะ นี่หลายคนอาจจะมีปัญหาส่วนตัวว่าเอ๊ะย้ายได้ไหมครบไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ส่วนที่เห็นนี่คือตัวอย่างบัตรนะคะ
บัตรเลือกตั้ง
ใช่ จะเห็นว่ามี2ใบค่ะ
เพราะว่ามีเลือกผู้ว่ากทม
สีน้ำตาล
ครับ
ส่วนสีชมพู
สก
ค่ะ ก็จะได้รับ2ใบก่อนเดินเข้าคูหานะคะ
นะฮะ ก็ออกไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆเลยนะครับชาวกรุงเทพมหานครนะครับท่านผู้ชมครับ